สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายค่ะ รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมาย กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ พบกับดิฉันวริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะอาจารย์คะ
ครับ
มาพูดคุยกันต่อเลยเรื่องของศาลอยากรู้แล้วล่ะค่ะศาลเนี่ยมีที่มายังไงมาจากไหนค่ะ
มีที่มายังไง ครับ ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของฝ่าย ตุลาการเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตย
ค่ะ
นะครับเช่นเดียวกับฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร นะครับฝ่ายตุลาการนั้น นะครับก็เป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยเช่นเดียวกัน
อืม
ที่แบ่งออกมาเป็นสามอำนาจ
ค่ะ
นะครับฝ่ายนิติบัญญัติของเรานั้นก็ชัดเจนนะครับถ้าอยู่ใน รัฐธรรมนูญปกติ คือฉบับถาวรเนี่ยนะฮะ ฝ่ายนิติบัญญัติก็จะสสแล้วก็จะมาจากการเลือกตั้งของประชาชน ส่วนฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ย ประชาชนไม่เลือกโดยตรงแต่ว่าก็จะมาจากสสเนี่ยเป็นคนเลือก
ค่ะ
ก็ถือยึดโยงกับประชาชน
อือฮึ
คำถามคือว่าแล้วฝ่ายตุลาการยึดโยงกับประชาชนยังไง
อืม
นะครับหลายประเทศนี่นะครับเช่นสหรัฐอเมริกาเป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
เขาให้ฝ่ายตุลาการเนี่ยนะครับมาจากประชาชน เลือกเลยนะครับคือมาจากการเลือกตั้งอ่ะในในหลายๆรัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหตุผลคือเพื่อให้มีที่มาจาก จากประชาชน
อืม
นะครับแต่ว่าของเรานั้นเนี่ยก็เห็นว่า ผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยนะครับจะต้องมีเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องตัวบทกฎหมาย
อืม
นะครับมีความเก่งในเรื่องกฎหมายนะครับเราเลยใช้วิธีการสอบคัดเลือกไง
ค่ะ อืม
นะครับของศาลยุติธรรมนั้นนะครับแล้วก็เขียนเอาไว้ใน รัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับเอา
ค่ะ
ศาลยุติธรรมแม้กระทั่งในร่างมูลฉบับใหม่ก็เขียนไว้คุณเปิ้ลเปิดรัฐธรรมนูญสิคุณเปิ้ลมีแล้วใช่ไหมครับ
นี่ค่ะวันนี้มีแล้วอาจารย์นะ
อ่าร่างมูลฉบับใหม่นะครับเปิดไปที่มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ
ค่ะ มาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบหกการบริหารงานบุคคลเกี่ยวกับผู้พิพากษาศาลยุติธรรมต้องมีความเป็นอิสระและดำเนินการโดยคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมซึ่งประกอบด้วยประธานศาลฎีกาเป็นประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นข้าราชการตุลาการในแต่ละชั้นศาลและผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่เป็นหรือเคยเป็นข้าราชการตุลาการ
อ่าของเราเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม
ค่ะ อ่า
โดยประธานศาลฎีกาเป็นประธานเองเลยในการมาคัดเลือกนะครับและของเราก็ใช้ระบบสอบคัดเลือก
อืม ค่ะ อืม
นะครับจากนั้นก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าผู้ทรงโปรดเกล้า
ค่ะ
นะครับนี่คือที่มาของศาลยุติธรรม
ค่ะ
มาดูศาลปกครองครับคุณเปิ้ลมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครับ
ศาลปกครอง ศาลปกครองมาตราหนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบแปด บอกว่าการบริหารงานบุคคลเกี่ยวกับตุลาการศาลปกครองต้องมีความเป็นอิสระและดำเนินการโดยคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองซึ่งประกอบด้วยประธานศาลปกครองสูงสุดเป็นประธานและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นตุลาการในศาลปกครองและผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งไม่เป็นหรือเคยเป็นตุลาการในศาลปกครอง
อืม อันนี้ก็หลักการเดียวกันคือให้มีกรรมการตุลาการศาลปกครองขึ้นมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำหน้าที่ในการคัดเลือก นะครับก็เหมือนกับศาลยุติธรรมเสร็จแล้วก็ทูลเกล้าให้ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้ง
อืม อืม
เอาละศาลยุติธรรมไปแล้ว ศาลปกครองไปแล้วก็เหลือศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลปกครองไปแล้ว ค่ะศาลรัฐธรรมนูญประกอบด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวนเก้าคนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจากบุคคลดังต่อไปนี้นะคะ
ครับ
หนึ่ง ผู้พิพากษาในศาลฎีกาซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาจำนวนสามคน
อือฮึ ครับ
สอง ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดซึ่งได้รับคัดเลือกโดยที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจำนวนสองคน
ครับ
สาม ผู้ทรงคุณวุฒิสาขานิติศาสตร์จำนวนหนึ่งคน สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์จำนวนหนึ่งคนและห้าผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับการสรรหาจากผู้รับหรือเคยรับราชการในตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีหรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่าจำนวนสองคนค่ะ
ทั้งหมดมีเก้าคนนะครับในส่วนของ
ค่ะ อืม
ศาลเนี่ยก็จะมาจากศาลฎีกาอันนี้ไม่ได้ยุ่งยากในแง่ของว่าเราจะเลือกยังไงเพราะเขาเขียนเลยว่าให้ที่ประชุมใหญ่
อืม
เป็นคนเลือก
ค่ะ
ที่หน่วยศาลฎีกานะครับส่วน ตุลาการศาลปกครองสูงสุดก็เขียนไว้ชัดเจนว่าให้ที่ประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดเป็นคนคัดเลือกคำถามคือแล้วผู้ทรงคุณวุฒิล่ะ
ค่ะ อืม เออผู้ทรงคุณวุฒิ
นะครับความจริงแล้วนี่ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะคล้ายกันกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านๆมา
ค่ะ
อาจจะมีสัดส่วนที่แตกต่างไปบ้างระหว่างผู้ทรงคุณวุฒิกับ
อืม
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มาจากศาลฎีกากับศาลปกครองนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ผู้ทรงคุณวุฒิคำถามคือว่า ใครเป็นคนคัดเลือกครับเขาก็จะมีกรรมการสรรหา คุณเปิ้ลเปิดมาตราสองร้อยสามสิครับกรรมการสรรหา
อืม มาตราสองร้อยสามเหรอคะค่ะบอกว่าเมื่อมีกรณีที่จะต้องสรรหาผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการสรรหาค่ะ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วยหนึ่งประธานศาลฎีกาเป็นประธานกรรมการสองประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้นำฝ่ายค้านสามประธานศาลปกครองสูงสุด และสี่ค่ะบุคคลซึ่งองค์กรอิสระแต่งตั้งองค์กรละหนึ่งคน
ครับองค์กรอิสระมีสี่ก็รวมเป็นแปดคน
อ่าแปดคน
อันนี้คือกรรมการสรรหาทีนี้กรรมการสรรหาเสร็จแล้วเนี่ยทำไงต่อดูมาตราสองร้อยสี่สิครับ
มาตราสองร้อยสี่บอกว่าผู้ได้รับการคัดเลือกหรือสรรหาเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาค่ะ
อ่าวุฒิสภานะครับมีฐานะเป็นผู้แทนปวงชน
อ๋อ
นะครับก็เลยยึดโยงกับประชาชนโดยสถานะของวุฒิสภา
อืม อืม
ดังนั้นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยจึงต้องยึดโยงกับประชาชนด้วย
ค่ะ
นะครับในแง่ของที่มานะครับถ้าไม่ถ้าไม่ยึดโยงกับประชาชนก็จะมีปัญหาได้
อ๋อ ค่ะ อืม
เพราะเขาต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญนั้นยึดโยงกับประชาชนในการทำหน้าที่นะครับทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือหลักการของรัฐธรรมนูญฉบับสองห้าสี่ศูนย์ สองห้าศูนย์แล้วก็รวมถึงร่างบทฉบับนี้ด้วย
อืม
ก็จะคล้ายกันในแง่ของที่มา ไว้ง่ายคือต้องการให้ได้ผู้ซึ่งจะมาใช้อำนาจตุลาการ ทั้งในศาลยุติธรรมศาลปกครองและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เป็นอิสระ นะครับ
อืม
เป็นกลางเป็นกลางคือไม่ใช่เป็นคนของใครหรือเป็นพวกของใคร จะได้ทำหน้าที่ในการตัดสินคดีอย่างเที่ยงธรรมและเป็นกลาง
อืม
ว่ากันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
ว่ากันตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย แล้วทีนี้รัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่ฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมารวมถึงในร่างฉบับใหม่เนี่ย
อืมค่ะ
ก็มีอำนาจเพิ่มเติมขึ้นมาให้ฝ่ายตุลาการอีกอันนึงนะอีกอันนึง
อำนาจอะไรคะ
นะครับ ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยสิบ กับร่างฉบับใหม่เนี่ยให้ฝ่ายตุลาการเราเนี่ย นะครับมาเป็นคนคัดเลือก
อืม
องค์กรอิสระด้วยครับ
โอ้ แล้วมันดียังไงคะอาจารย์
จะดีหรือไม่เนี่ยก็เป็นประเด็นนะครับว่าการให้ศาลมาสรรหาองค์กรอิสระ
อืม
นะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วเราต้องมาคุยต่อในคราวหน้า
ค่ะ อ่า ค่ะ ต้องติดตามเรื่องนี้ในครั้งหน้านะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันและอาจารย์ปริญญา ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ